วันนี้สิ่งที่เรารับฝากกับทีมไว้ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะ list รายการเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่เป็นเหมือนประมาณว่าเป็น requirement นะครับใหม่เป็น requirement ที่อยู่ในระบบนี่แหละครับว่ามีอะไรบ้างที่ยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าเรามีข้อสงสัยต่างๆนะครับเดี๋ยวให้วันนี้ผมจะ list รายการทั้งหมดนะครับแล้วก็นำมาคุยกับทีมนะครับในช่วงตอนประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวประชุมวันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มลงมือพัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนี้กันได้แล้วนะครับตรงนี้คือวิธีพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือ ทางผู้พัฒนาเดิมนะครับเขาก็มีการ ดีไซน์หน้าจอนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับ mock up อะไรไว้พอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าต้องยังขาดเรื่องของการเชื่อมโยง ของระบบอยู่นะครับว่าหน้าจอนี้ให้ทำอะไรให้ทำอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ามีบางหน้าจอที่เรา ยังไม่เคลียร์นะครับหรือว่ามีการดึงข้อมูลต่างๆนะครับเนื่องจากว่า requirement หรือว่า ตอนที่ get requirement เนี่ยผู้พัฒนาเดิมมีการ get requirement เอาไว้นะครับแต่ยังไม่ได้เขียนในเรื่องของ technical spec นะครับเขียนแค่วาดหน้าจอเฉยๆนะครับทำให้ ตอนที่เรามารับงานต่อเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันนะครับเพื่อ ซักซ้อมความเข้าใจกันระหว่างหน้าจอกับสิ่งที่เราจะพัฒนาให้นะครับว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ พวกการดึง category อะไรอย่างเงี้ยครับกลุ่มข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือคำถามคือเราดึงจากที่ไหนนะครับกระบวนการพิจารณาร่างพรบทกนะครับตรงนี้ที่เขาพยายาม อธิบายเราไปแล้วประมาณสัก2ครั้งนะครับเรื่องของการกระบวนการพิจารณาร่างพรบหรือพรกนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้าใจว่าเป็นโฟลว์ที่มีการเดินกันอยู่ในระบบนะฮะอย่างเช่นรับร่างเข้ามาแล้วนะครับแล้วประธานเสนอให้ทำอะไรต่อก็คือไปเลือกขั้นตอนนั้นเข้ามาทำงานนะครับระบบก็คือต้องรองรับการเลือกขั้นตอนเข้ามาทำงานอย่างจะให้กรรมาธิการไปศึกษาแนวทางการปฏิบัตินะครับ ก็เขาก็จะเลือก ให้ระบบเรานะเราต้องพัฒนาระบบให้เลือกกรรมาธิการแล้วก็ มีการแอดกรรมาธิการว่ากรรมการชุดนี้มีทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วไปปฏิบัติอะไรนะครับผลเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เขาก็จะส่งเมื่อกรรมาธิการปฏิบัติหน้าที่หรือไปศึกษาแล้วได้ผลมาแล้วเนี่ยครับเขาก็มาจะบันทึกในระบบเรานะครับพอบันทึกในระบบเราเสร็จปุ๊บตรงเนี้ย เขาก็ส่งไปที่ประธานต่อประธานก็จะต้องประมาณว่า ให้ไปทำการอย่างใดต่ออย่างเช่นให้ไปทำการขั้นตอนใดต่อนะครับ ก็ นิติกรนะครับเขาก็จะบันทึกขั้นตอนต่อไปมีประมาณสัก60 40 40 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็ไม่เหมือนกันนะ ระบบก็จะต้องรองรับแต่ละขั้นตอนพวกนี้ให้มันตอบสอดคล้องกับ สิ่งที่ทางสภาหรือทาง วิธีการของการร่างกฎหมายเขาปฏิบัตินะครับ ระบบต้องรองรับได้นะครับ เรื่องของการทำแดชบอร์ดก็เหมือนกัน อย่างเช่นเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาต้องเห็นเลยว่า เนี่ยวุฒิสภารับร่างพระราช บัญญัติมาดำเนินการแล้วทั้งหมดกี่ร่างนะครับ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรับร่างรับหลักการ ระหว่างการพิจารณา ก็ศึกษาล่วงหน้ากี่อันกี่รายการอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวมันจะลงรายละเอียดมากเกินไปเนาะจะบอกแค่ว่าวันอาทิตย์วันนี้เราก็รีบทำงานนะครับ เพราะว่า คือมิทัศน์พัฒนาซอฟต์แวร์เราเข้าใจนะหลาย ๆ งานของลูกค้าเนี่ยที่มีความเร่งรีบเนาะ เราก็ต้องพยายามทำให้มันเสร็จตามกำหนดการเนาะถ้าเรารับปากมาแล้วนะฮะเราควรจะทำให้เสร็จนะครับต่อให้มันเหนื่อยมันหนักเนี่ยเราก็ควรจะทำให้มันเสร็จตามที่เรารับปากนะครับ ยกเว้นมันมีข้อยกเว้นบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเรา เกิด เรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบ มีแรงมีกำลังอยู่ เราก็ต้องทำให้สุดความสามารถนะครับ เพื่อว่า ผลงานที่ออกมาจะได้เป็นผลงานที่มีคุณภาพนะครับ วันนี้ก็หลาย ๆ อย่างก็พยายามจะ work life work balance นะฮะเรามีชีวิตเพื่อทำงานนะฮะเพื่อให้ได้งานนะครับ เราไม่ใช่ เพื่อให้แบบ ให้ได้รับการชื่นชมอะไร ประมาณนั้นนะครับ คือถ้าเราทำงานเพื่อให้ได้งาน ผมว่า หลาย ๆ อย่างมันจะตามมาเองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ